สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัญจนาแคนาดาชาแนลค่ะ Welcome to my channel วันนี้ชวนทุกท่านมาทำอาหารสเต็กทานกันค่ะ เป็นอาหารฝรั่ง คนไทยก็ทานได้ค่ะ ถ้าใครเบื่ออาหารไม่รู้จะทานอะไร กัญจนาขอแนะนำให้สเต็กนี่เลยค่ะ นุ่มในสุก อร่อยมากเลยค่ะ เนื้อไม่แข็ง เชิญชมวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ หัวหอมค่ะ เสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ชิ้นบางๆ แบบนี้แหละค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นแครอทหรือว่าจะเป็นแครอทเอามาขูดแบบนั้นก็ได้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นบรอกโคลี ถ้าใครไม่มีบรอกโคลีก็สามารถใช้เป็นผักอื่นแทนได้นะคะ ผักกวางตุ้ง ผักคะน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ทางนี้ก็จะนิยมอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีเนื้อค่ะ จากนั้นก็จะมาเทน้ำมันมะกอกลงกระทะ นี่ก็ตามด้วยเนยค่ะ เนยแข็ง1ช้อนนะคะ แล้วก็จะมีเอาเนื้อลงไปเลยค่ะ ก็จะมาใส่เกลือโรยเกลือนิดเดียวนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็จะใส่พริกไทยดำค่ะ โรยบนเนื้อนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็จะมาพลิกอีกข้างหนึ่งค่ะ ก็จะมาโรยอีกข้างหนึ่งนะคะ โรยเกลือกับพริกไทยลงไปค่ะ ก็จะสามารถทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ เทใส่ในมือประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมาค่อยๆทำแบบนี้นะคะ นี่ก็จะทั่วเนื้อนะคะ แต่รับรองว่าอร่อยมากเลยค่ะ เนื้อย่างเนยกระทะนี้นะคะ ทำขายก็ขายดีค่ะ เป็นอาหารฝรั่งค่ะ หรือว่าใครทานอาหารอีสานอาหารไทยเบื่อก็สามารถลองมาทำอาหารสเต็กแบบนี้ทานได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ปิดฝาให้สุกนะคะ ให้สุกข้างหนึ่งก่อนค่ะ จากนั้นก็จะมาพลิกอีกข้างค่ะ เพื่อจะให้อีกข้างหนึ่งสุกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมาปิดฝาไว้เช่นเดียวกันค่ะ เราจะทานสุกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากให้ทาน ไม่อยากให้ข้างในสุก ก็ไม่ต้องปิดฝาค่ะ ก็ข้างละ 5 นาทีนะคะ ถ้าให้แต่ข้างนอกสุกนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่กระเทียม หัวหอมลงไปผัดค่ะ นี่ก็จะเป็นสีดำๆนี่ก็จะเป็นจากเนย แล้วก็จะมีส่วนผสมของพวกเกลือนะคะ เนื้อค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็จะใส่ผักลงไปก็ปิดฝาไว้แบบนี้เลยค่ะ เพื่อจะให้ผักสุกนะคะ แครอท บรอกโคลีสุกค่ะ จากนั้นเราก็ยกตักใส่จานได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ หอมอร่อยมากเลยค่ะ นี่ก็จะมาชิมนะคะ นี่ค่ะ เนื้อนุ่ม ไม่แข็งนะคะ หอมเนยนี่ค่ะ เนื้อสุกเลยนะคะ สุกถึงข้างในพอดีเลยค่ะ ประมาณ 20 นาทีนะคะ ถ้ารวมแล้วนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้กาญจนาแคนาดาชาแนลก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ